สวัสดีครับ KA WAE อาริกาโต KA WAE เห็นหน้าคุณ คุณเห็นหน้าKA WAE นะครับ คลิปนี้นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานานแสนนานนะครับ ยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่าครับ วันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะบอกว่าเราจะไปที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ เราจะปั่นจักรยานBIWAKOนะครับ ไปแบบเป็นวงกลมนะครับระยะทางผมไม่แน่ใจ เพราะผมไม่สนใจระยะทางครับ แต่เป้าหมายของผมคือว่าผมต้องปั่นจักรยานรอบBIWAKOให้ได้นะครับ ไปยังไงก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีของอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมไป เป๋าใบนี้นะครับ ก็จะมีพวก อะไร ที่ซ่อมแซม อุปกรณ์ซ่อมแซมจักรยานนะครับ แล้วก็จะมีเตาแก๊สด้วยนะครับ อันนี้คือ เต็นท์นะครับ เต็นท์ แล้วก็อันนี้คือปูที่นอน อันนี้คือของที่สำคัญที่มีค่าสามารถพกพาได้ นะครับ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะครับ
How do I explain? I've never felt this way. It wasn't like I've never made mistakes. Is this just a bait? What's the price I'm gonna pay? It wasn't like I've never made mistakes. It's easy for me to be mean, and I'm sorry that I'm practically faded. That I'm not thinking straight almost every day. I don't really keep any promises I make. It's easy for me to feel weak, 'cause your sweetness is killing me softly. But I don't wanna lead you on and make you wait. I don't really keep any promises I made.
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่BIWAKOนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่BIWAKOเรามาด้วยจักรยานสีเขียวนะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 2:40 จะเข้าบ่าย 3เลยนะครับ เราออกจากบ้านประมาณบ่ายโมงนะครับ ตอนนี้ก็เราอยู่ถึงBIWAKOใช้เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ ใช้เวลาการเดินทางมาถึงแค่BIWAKOนะครับ แต่เป้าหมายของเราตรงนี้ไม่ใช่ที่นี่นะครับ เป้าหมายที่เราคือต้อง ปั่นจักรยานเป็นวงกลมนะครับ ของBIWAKOนะครับ ค่ำที่ไหนนอนที่นั่นนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ
Is this just a bait? What's the price I'm gonna pay? It wasn't like I've never made mistakes. How do I explain? I've never felt this way. It wasn't like I've never made mistakes. Is this just a bait? What's the price I'm gonna pay? It wasn't like I've never
ตอนนี้นะครับ เราปั่นจักรยานมาที่โอมิไมโกะนะครับ ค่ำที่โอมิไมโกะนะครับ ครั้งก่อนเราเคยมาแล้วนะครับ ครั้งก่อนนี้เรามาแคมปิ้งนะครับ แคมปิ้งบาร์บีคิวนะครับกับคนญี่ปุ่นนะครับ ยังจำได้หรือเปล่านะครับ ครับ ตอนนี้ก็ถึงประมาณสัก 4:30 นะครับ แล้วก็ไปซื้อของไปซื้อน้ำแล้วก็จะทำกาแฟนะครับ ตอนนี้คือการเต็นท์เรียบร้อยทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วคือรอกินข้าวอย่างเดียว ข้าวนี่คือเราซื้อจากเซเว่นมาครับ โอเค เดี๋ยวตอนเช้าเป็นยังไงลองติดดูนะครับ ตอนนี้คือผลพลาดอย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้ชาร์จแบตกล้อง GoPro ทั้ง2อัน ทั้งแบตมี2อันนะครับ2ก้อนนะครับ ผมไม่ได้ชาร์จทั้ง2ก้อนเลยนะครับ มันเลยทำให้การถ่ายวิดีโอวันนี้น้อยมากนะครับ เดี๋ยวผมค่อยรอลุยพรุ่งนี้นะครับ เป็นกันยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
Is this just a bait? What's the price I'm gonna pay?